สวัสดีครับ ครูหน่อง Mister Finance ครับ ไลฟ์นี้สอนใช้เครื่องคิดเลข Casio jw สองร้อย sc นะครับ นี่ครับ ชื่อรุ่น jw สองร้อย sc ก็ขนาดกำลังดีนะครับ เหมาะสำหรับเซลล์หรือว่าพกพาไปข้างนอก อันนี้คือหักคอได้นะครับ แล้วก็จอก็ใหญ่พอสมควร แล้วก็พิเศษคือ อ่า มันจะบางๆครับ เหมาะสำหรับพกพานะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็ครบเลยสำหรับเซลล์นะฮะที่บางทีออกไปข้างนอกหรือนักบัญชีเนี่ยต้องใช้เพราะว่ามันจะมี tax เดี๋ยวผมจะมาสอนว่าการกด tax ตัวพวกเนี้ยกดยังไงบ้างนะครับ ก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแสงสะท้อน
เอาไปดูแบบมาวางไว้
อันนี้นะครับก็เป็นปุ่ม เอ ซี นะครับ ก็คือเคลียร์หน้าจอทั้งหลาย แล้วก็มีฟังก์ชัน tax บวก tax ลบ ก็คือเอาไว้คำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มครับ ไอ้สามเหลี่ยมนี่คือเครื่องหมายย้อนกลับนะครับ จี ที คือหายอดรวมทั้งหมด แล้วก็มีถอดรูทได้ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม set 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 อัตรา tax rate ไอ เอ็ม ทับ อี เอ็กซ์ อันนี้คือเป็นเปลี่ยนระหว่างคำนวณธรรมดากับโหมด exchange rate ได้ exchange rate มันจะใช้กับไอตัว ซี หนึ่ง เนี่ยครับเห็นตรงนี้ครับ มันจะมี ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ แล้วก็โหมด memory เอ็ม อาร์ M บวก M ลบ เอ็ม อาร์ เอ็ม ซี โหมด memory แล้วก็ประจุค่าประจุบวกลบ C ก็คือเป็นการลบหน้าจอนะครับ แล้วก็มีศูนย์สองตัว แล้วก็เครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันจะสะดวกมากครับ เวลาสมมุติเราบวก เช่นเราบวกสามบวกสามบวกหกบวกหกบวกเก้าบวกอะไรเงี้ย คือลบกับเท่าลบบวกกับบวกบวกกับเท่ากับเนี่ย ถ้ามันอยู่มุมๆตรงเนี้ยมันจะกดง่ายนะครับ แบบบางคนใช้นิ้วเกี่ยวๆอย่างนี้เลยแบบ ถ้าใช้คล่องๆนะครับ อ่า จาก เอ ซี ก่อนสมมติเราคำนวณอะไรไปพวกเนี้ย เราก็กด เอ ซี ก่อนใช้งานเพื่อเคลียร์เครื่องทั้งหมด แล้วก็ให้ดูว่าบนหน้าจอเนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลย แต่ถ้ามันมีสัญลักษณ์พวกเนี้ย อันเนี้ยจะขึ้นเป็น M แสดงว่ามี memory อยู่ในเครื่อง การคำนวณก็ต้องระวังนะครับ หรือว่าเราคำนวณไปสักโจทย์หนึ่งแล้ว คราวนี้จะมี จี ที ขึ้นอีก จี ที ก็เป็นฟังก์ชัน จี ที อันนี้ก็ต้องระวัง เดี๋ยว เดี๋ยวจะดูอีกที อ่ะ การ การลบ M เดี๋ยวผม อ่าลบแล้ว อะไรนะครับ เวลาบวกก็ การบวกมีหลายแบบเช่นหนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับสองบวกห้าเท่ากับ อันนี้คือบวกแบบธรรมดาแต่ถ้าบวกแบบพิเศษเราบวกนี้ก็ได้ หนึ่งบวกสองบวกสามบวก ไม่ต้องกดเท่ากับ มันหาคำตอบได้เลย การใช้วิธีนี้มันจะเร็วเพราะว่า บางทีเรามี list ยาวๆแล้วเรามานั่งบวกหนึ่งบวก อ่าบวกอะไรก็ได้ แล้วเรา แล้วเราไม่รู้อะว่าเรากดบวกหรือกดเท่ากับไปหรือยังอะไรเงี้ยบางทีมันจะทำให้เราสับสนได้ เราก็กดไปเลยหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือผลรวมแล้ว ก็จะลดขั้นตอนไปแล้วก็ สมมติเราจะ หันมามองกระดาษ list เราอ่ะแล้วเราก็กดเพิ่มไปเลยแปดบวกจบ อย่างเงี้ยครับมันจะง่าย หรือจะบวกจะใช้ฟังก์ชัน m ก็ได้ครับก็ m บวกก็คือการบรรจุค่าที่เป็นบวก การบรรจุ m ลบคือการบรรจุค่า memory ที่เป็นลบ mr คือหาผลรวม mc คือลบค่า memory เช่นอ่ะผมมี อย่างนี้ก็ได้ หนึ่งบวกสอง m บวกสาม m บวก มันก็จะเป็นหกใช่ไหมครับเรากด mr ดู คำตอบคือหก พอเรากด m เนี่ย m ตรงนี้มันจะโชว์ให้เรารู้ว่าในเครื่องมี memory อยู่ ถ้าต้องการลบตรงนี้เรากด mc อ่าอย่างนี้นะครับ หรือบรรจุค่าที่เป็นลบก็ได้เช่น หนึ่ง m ลบสอง m ลบสาม m ลบ ผลรวมกด mr เป็นหกลบหก ลบหกนะครับสมมติถ้าเราบวกหกมันก็จะเป็นศูนย์ อ่านะครับ เรากด เอ ซี M ยังอยู่นะครับถ้าเรารำคาญแล้วกด เอ็ม ซี ไปก็ได้ มันก็หายไปแล้ว การ set tag rate นะครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าเครื่องมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องเราหรือไม่ใช่เครื่องเราก็ตามเรากด tag บวกดู มันโชว์ว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเครื่องถูกเซตไว้แล้วว่า อ่าเปอร์เซ็นต์ tag เป็นเจ็ด ถ้าเราต้องการเปลี่ยนกดอย่างนี้นะครับ กดตรงนี้จะมีเซต กดเซตค้างนะครับ ประมาณสองวิ เครื่องจะขึ้นโชว์ตรงนี้ว่าเซต กด tag บวกเพื่อเข้าโหมด tag กด เปอร์เซ็นต์ ใหม่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กด เซตอีกทีหนึ่ง คราวนี้เครื่องบรรจุค่าใหม่แล้วอ่าเราลองเช็คนะครับกด M บวก tag บวกอ่าเป็นสิบ อ่าคราวนี้แต่จริงๆบ้านเราภาษีมูลค่าเพิ่มตอนนี้เป็นเจ็ดนะครับอ่าผมผมเซตใหม่อีกที กดเซตค้าง ทำเซตจากนะครับ เซตค้าง tag บวกเจ็ด แล้วกดเซตอีกทีหนึ่ง อ่าลองเช็คดูเป็น เจ็ดครับ การใช้นะครับเช่น ของมูลค่า สมมติของในห้างอ่ะเขาขายหนึ่งร้อยเจ็ดบาทอ่ะ เราถามว่าอ่าร้อย อย่างนี้กันเราได้ของมาต้นทุนร้อยหนึ่งครับ แล้วเราต้องขายออกไปบวก tax อะครับ ร้อยหนึ่งไม่มี tax นะครับ ต้องขายไป ต้องบวก tax เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วกด tax บวก ก็คือต้องขายไปร้อยเจ็ดบาทถูกไหมครับร้อยเจ็ดคือราคารวม tax แล้ว อ่ะผมกด เอ ซี ใหม่ ทำนองเดียวกันสมมติเราไปห้างอ่ะของเขาขายร้อยเจ็ดบาทอ่ะ เราอยากรู้ว่าก่อนภาษีมันกี่บาทนะครับเรากด tax ลบ ให้จำนี้นะครับว่า อ่า ก่อนภาหลังก่อนภาษี ก่อนภาษี ก็คือ tax ลบ ถ้าบวกภาษีเข้าไปเป็นเท่าไหร่ อ่าเอาใหม่นะครับให้มันง่ายๆของในห้างขายร้อยเจ็ดบาทนะครับ ก่อนภาษีเป็นเท่าไหร่ครับก็ tax ลบ ก็คือก่อนภาษีเป็นร้อยหนึ่ง แล้วก็ tax เป็นเจ็ด ของร้อยหนึ่งถ้าจะบวกภาษีเข้าไปต้องขายเท่าไหร่ก็กด tax บวก อย่างนี้เลยนะครับก็ง่ายเพราะว่าไม่งั้นนะครับ ถ้ามาคำนวณมือนะครับว่าก่อน tax หลัง tax เท่าไหร่ผมก็ปวดหัวพอสมควร นะเช่น อ่า อย่างสมการมันเช่นร้อยคูณหนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเท่ากับร้อยเจ็ด ถ้าของเขาขายร้อยเจ็ด ถ้าก่อนภาษี จะเป็นกี่บาทก็ร้อยเจ็ดหาร หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ก็เท่ากับร้อยหนึ่งก็คำนวณได้นะครับแต่ว่ามันก็จะช้าครับ ถ้าเครื่องคิดเลขมีฟังก์ชัน tax บวก tax ลบนี่ก็จะง่ายกว่า นะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมคือเครื่องหมายลบนะครับเช่นผมกดให้ดู กดกดสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมลูกศรนะครับ มันก็จะลบไปทีละหลัก แล้วก็ จี ที อ่ะ จี ที นี่ก็ยากนิดนึง จี ที ก็คือ การหาผลรวมที่เกิดจากการกดเครื่องหมายเท่ากับ เช่น หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง พอเราพอเรากดเครื่องหมายเท่ากับครั้งแรกเนี่ย จี ที จะเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็ จี ที จะหายไปเมื่อเรากด เอ ซี เห็นป่ะครับ จี ที หายไปแล้ว เอาใหม่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ ตอนนี้เรามีค่า สองกับค่าสี่ใช่ไหมครับแล้วเรากด จี ที ดู มันก็จะเอา คำตอบที่เกิดจากเครื่องหมายเท่ากับ มารวมกันทั้งหมดก็คือหก อ่ะอีกโจทย์นะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สามบวกสามเท่ากับหก ตอนนี้เรามี สอง สี่ หก ก็เป็นสิบสองกด จี ที ก็ต้องเท่ากับสิบสองนะครับ อ่าเท่ากับสิบสอง แล้วเราบวกเข้าไปได้อีกเช่นหนึ่งเท่ากับหนึ่งเท่ากับหนึ่งเท่ากับ ก็ได้เป็น จี ที เท่ากับสิบห้า เห็นไหมครับ หรือว่าเออหรือว่าเราไปประยุกต์การใช้การบวกเลขแบบนี้ก็ได้ หนึ่งเท่ากับสองเท่ากับสามเท่ากับ แล้วก็กด จี ที เราบวกเลขแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอย่างสมมติเอาเลขแปลกๆหนึ่ง สี่ สองเท่ากับห้า หกเท่ากับ แปด เก้าเท่ากับหาผลรวมสามตัวเลขนี้ก็กด จี ที ก็ได้ ก็ได้ตัวเลขเหมือนกัน การบวกมันมีหลายแบบถ้าเข้าใจการทำงานของเครื่องอย่างที่สอนไปตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย C สำคัญนะครับว่า C เนี่ยคือการลบหน้าจอนะครับไม่ใช่การลบตัวเลขความจำของเครื่อง ผมจะทำให้ดูแบบ ง่ายๆเลยเช่น เราสมมุติเรากดหนึ่งบวกสองใช่ป่ะครับ แล้วเราก็ไปทำอะไรก็ไม่รู้แล้วกลับมาแล้วเราก็ไม่รู้เรื่อง เรากด C นะครับ แล้วเรากดมาเรามาคำนวณใหม่เป็นสองบวกสาม มันเท่ากับหกอะครับ ถ้ามันเท่ากับหกมันต้องเท่ากับห้านะครับ เพราะว่าหนึ่งที่อยู่ในเครื่องอะมันยังอยู่ เรากด C C เป็นแค่ลบหน้าจอเคลียร์หน้าจอเฉยๆแต่ไม่ได้ลบหนึ่งออกไปด้วย ถ้าจะลบหนึ่งออกไปด้วยเราต้องกด เอ ซี ไอ ซี นะครับหนึ่งบวกสอง พอกด C ไป เลขสองหายไปหนึ่งบวกยังอยู่ พอเราไปกด โจทย์ใหม่ครับสองบวกสามเท่ากับมันก็เลยผิด ถ้าอย่างคลิกดีนะครับถ้าผมเป็น แม่ค้านะครับผมอาจจะกด สิบบวก สองอะไรเงี้ยค้างไว้ในเครื่อง พอลูกค้ามานะครับผมลูกค้าตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดลูกค้าเราเราก็โชว์เครื่องคิดเลขให้ลูกค้าดู แล้วกดอ่ะเคลียร์เคลียร์แล้วนะ อ่ะลูกค้าซื้ออะไรนะซื้ออ๋ออันนี้บวกอันนี้ใช่ไหมเท่ากับอ๋อเท่านี้เลยลูกค้าก็แบบว่าไม่ได้สังเกตอ่ะ ก็เจอทริคเนี้ยก็จะโดนหลอกได้เพราะว่าจ่ายแพงไปกว่าสิบจ่ายแพงไปปกติสิบบาทเพราะว่า สิบบาทถูกฝังไว้ในเครื่องแต่ว่าไม่ได้ถูกลบออกกด C เป็นการกดหลอกตานั้นแหละ ไม่ไม่ได้มีผลจริงเพราะว่าเขาไม่ได้กด เอ ซี นะครับอันนี้เป็นทริคที่ผมว่ามันก็สุดยอดมาก วันหนึ่งก็สามารถเอาไปทำกำไรได้เยอะครับ แต่ก็ไม่ควรนะครับ อ่าแล้วก็มีโหมด exchange rate นะครับ อันนี้ครับ M กับ อี เอ็กซ์ M ก็คือการคำนวณบวกลบคูณหารธรรมดาถ้า อี เอ็กซ์ เนี่ยคือการคำนวณ exchange rate ซึ่งจะต้องใช้คู่กับปุ่ม ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ อันนี้ แต่ว่าอันนี้มันยากนะครับผมอธิบายคร่าวๆว่า สมมติเรามีอัตราแลกเปลี่ยนโอ้มีถึง ซี สี่ ก็แสดงว่าสี่อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย เราสามารถ swap ไปมาได้เช่น ดอลลาร์ ยู เอส บาทไทย เยน ญี่ปุ่นแล้วก็วอนเกาหลีเงี้ย เราบรรจุค่าอัตราแลกเปลี่ยนเข้าไป ใน C แต่ละตัวแล้วเราสามารถสลับ rate ได้เราสามารถคิดไปมาได้เช่น หนึ่ง ยู เอส เท่ากับกี่บาท หนึ่ง ยู เอส เท่ากับกี่วอน หนึ่ง ยู เอส เท่ากับกี่เยน หรือ หนึ่งร้อยเยนเท่ากับ กี่ดอลลาร์อะไรเงี้ยหนึ่งร้อยเยนเท่ากับกี่วอนสลับไปได้หมดเลยภายในสี่อัตราแลกเปลี่ยน ที่เครื่องมีความจำไว้ แต่มันใช้ยากนิดนึงเดี๋ยว ไว้วันหลังทำคลิปให้ครับ หรือว่าไปดูคลิปอื่นที่ผมมีสอนอัตราแลกเปลี่ยนเอาไว้ นะครับมันก็สามารถ คล่องตัวมันจะคล่องตัวกว่าสำหรับคนที่ เป็นบูธแลกเงินหรือว่าเกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าไม่เกี่ยวตรงนั้นก็ก็ไม่จำเป็นต้องใช้หรือว่า ถ้าเราสลับแค่ อ่าบาทกับดอลอะไรเงี้ยเราก็เอามา บวกลบคูณหารเองก็ได้ง่ายกว่าแต่ว่าถ้าต้องสลับไปหลายๆหลายๆอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยบางทีใช้วิธีนี้ก็ ใช้เครื่องคิดเลขก็จะง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ สวิตช์ตรงนี้นะครับ F ก็คือ แสดงผลตามจริงนะครับเช่นผมปรับมาที่ F นะครับ ผมกดยี่สิบสองส่วนเจ็ด เป็นเป็นค่าพายครับ มันเท่ากับตัวเลขเยอะแยะเลย ใช่ไหมครับ ก็คือ F คือแสดงผลตามจริงทุกหน่วย แต่ถ้าเป็นคัดเนี่ย เอาใหม่ แสดงว่าไม่แสดงผลตามจริงแต่แสดงผลตามจำนวนที่เราเซตเอาไว้เช่น ตรงเนี้ยคือหนึ่ง หนึ่งหน่วยมันก็จะโชว์หนึ่งหน่วย สมมุติเราสลับมาสองหน่วยนะครับ มันก็จะโชว์สองหน่วยยี่สิบสองส่วนเจ็ดเท่ากับ อ่าโชว์สองหน่วยแต่ว่าหน่วยที่สามอ่ะ มันจะมีผลต่อการปัดเป็นหน่วยที่สองโดยดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าคัดแสดงว่า ตัดไปเลยหน่วยที่สามเป็นอะไรก็ไม่รู้ตัดไปเลยไม่ว่าจะเป็นเลข หนึ่งถึงเก้าอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นห้าทับสี่อ่ะก็คือถ้าถึงห้าจะปัดขึ้น หน่วยที่สองเนี่ยจะปัดขึ้น ถ้าไม่ถึงห้าก็จะปัดลง นะครับ ก็คือถ้าตรงนี้เป็น F อ่ะตรงนี้จะตั้งเป็นทศนิยมกี่หน่วยมันไม่สำคัญละเพราะว่าแสดงผลตามจริง แต่ถ้าถ้ามันไม่ใช่ F อ่ะมันเป็นคัดหรือห้าทับสี่เนี่ย เราต้องมาเซตอีกทีว่าเราจะให้มันแสดงกี่หน่วย ตั้งได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่หน่วย นะแต่ว่าเวลาผมแนะนำ ว่าอ่าก็แสดงผลตามจริงดีกว่า แล้วถ้าต้องการจะปัดขึ้นปัดลงอะไรเรามาดูของเราเองแล้วก็พิจารณาว่า จะปัดขึ้นหรือจะปัดลงแล้วเราก็เอาไปทดใส่ในกระดาษ งานของเรานะครับ อ่าฟังก์ชันสุดท้ายแล้วเป็นเครื่องหมาย root root ก็กดอย่างนี้เลยครับ สี่ root ก็เท่ากับสอง ครับนี่สอง เก้า root ก็เท่ากับสาม ครับ แค่นี้ครับ ส่วน ฟังก์ชันอื่นๆแนะนำนะครับ ก็คือเครื่องคิดเลขตัวเนี้ย ถ่านอาจจะอยู่บนนี้ใช้ถ่าน ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อสายไฟอะไรแค่นั้นเอง แล้วก็ อายุการใช้งานของถ้ารุ่นนี้นะครับ ถ้ารักษาดีๆนะครับ เรื่องถ่านผมว่าก็ ก็เหมือนพวก ดี เอส นะครับ ก็ยี่สิบปีก็ได้ น่าจะได้ ถ้าสิบกว่าปีจอดำเนี่ยก็มาทำจอ แล้วก็ใช้ต่อไปจนถึงยี่สิบปี อันนี้แล้วก็เป็นรุ่นนี้เป็นหน้ากากเหล็กสีพาสเทล ก็ผมว่าโอเคเลย จอชัด แล้วก็ถ้ามันไม่ชัดแล้วก็ ปรับปรับหักจอได้ครับ ถ้าบางรุ่นอ่ะมันเป็นรุ่นแบบอย่างเงี้ยครับ เรานั่งทำงานแล้วแบบเรามองมุมเนี้ยโอ้มันมองยากครับ แล้วก็ตั้งหงายขึ้นมาอย่างนี้ มันก็ง่ายกว่า ก็สะดวกสำหรับใช้งานแล้วก็มันบางครับ พกพาได้ดี รุ่นนี้ก็แนะนำนะครับ ราคาก็น่าจะ หกเจ็ดร้อยครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อที่ซื้อ Casio แท้ดีกว่าครับ มันจะทนแล้วก็อย่างว่า การันตีเลย ส่วนใหญ่ยี่สิบปี ถ้าแบบไม่ได้เสียหายรุนแรงจากการตกหรือว่าจากฐานรั่วรุนแรงนะ ก็ยังซ่อมได้หมดนะครับ จ่ายแพงกว่าในครั้งแรกแต่ว่าก็ใช้กันยาวๆนานๆ เพราะว่าเครื่องคิดเลขเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ยิ่งใช้ ยิ่งใช้ก็ยิ่งชินอ่ะ คือก็ไม่อยากเปลี่ยนรุ่นอ่ะเพราะเปลี่ยนรุ่นอ่ะการวางมือการอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปหมดอีก อย่างแล้วก็ดูดิถ้าคุณต้องการแบบใช้มันเก่งๆอ่ะ ก็ต้องมานั่งเรียนรู้ฟังก์ชันแบบอย่างเงี้ยที่ผมสอนน่ะมันมัน มันใช้ได้มากกว่าที่แบบมานั่งบวกลบคูณหารธรรมดาอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเราใช้เป็นคล่องมันก็ใช้งานง่าย ใช้งานเร็ว หลายคนนะครับ บางทียี่สิบกว่าปีละ จอดำปิดเลยเขาก็ยังอยากจะซ่อม ผมก็โอเคเลย เพราะว่าเราก็เข้าใจว่า ความที่มันชินมือครับ นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามแล้วก็ ถ้าเดี๋ยวมีเครื่องรุ่นใหม่ๆ หรือมีเวลาผมก็จะมาทำสอน ให้เรื่อยๆนะครับ หรือว่าฟังก์ชันไหนใครใช้ไม่เป็น หรือว่าไงก็สอบถามกันมาได้ ครับ ขอบคุณครับ